ฮะ เรียกกินแล้วช่วงนี้ เนี่ยเห็นไหม เรียกกินเป็นไก่เลยอะ อืม ไม่มีที่อยู่นะนกกวักก็เลย เห็นผมทีไรก็ มากินอาหารต้องมาหวาดให้มันอาหารปลานะเนี่ย อืม ตัวนี้มีมีเมียมีลูกเลยนะลูกกำลัง น่าจะตอนนี้ก็น่าจะ ประมาณเหรียญสิบ เดินไปเดินมาเหมือนแม่ไก่เลี้ยง เลี้ยงลูกอะ่ะเออตัวเนี้ยนะตัวนี้เป็นตัวผู้ เนี่ยเขาจะคาบ คาบไปละน่าจะดูนู่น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 ตัวเมียตัวเมียอยู่นู่น นู่นไม่ไม่รู้เห็นเปล่า น่าจะคาบไปให้ลูกให้เมียเขานะนู่นวิ่งไปนู่นแล้ว ดึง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  ไปไหนแล้ววะเนี่ย อืม เนี่ยเขา เห็นตัวเมียมาอยู่ นู่นนะเขาน่าจะเอาลูกมาด้วย เดี๋ยวเขาก็จะมาคาบอาหารเนี่ยน่าจะไปให้ลูกให้เมียเขากิน นู่นนะ ธรรมชาติ ที่เราสามารถยังช่วยเหลือเขาได้นะครับ นู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้วนะนู่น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  เขามีลูก เป็นฝูงเหมือนแม่ไก่เลยนะ <laughs> แม่ไก่มีลูกติด น่ารักมากนะฮะ อยู่ด้วยกันเป็น คู่ผัวตัวเมียแล้วลูกด้วยไปถ่ายใกล้ไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหนี แต่ว่าเขาอะ คุ้นเคยอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะบินมาอีก มาเร็วๆ โอ้ยลูกโตๆแล้วเนี่ย โอ้ยโตไวครับลูก หนึ่งตัว หัวดำๆมานี่เร็ว โอ้ลูกโตแล้ว โอ้ไวมาก ลูกตัวจะเท่าพ่อเท่าแม่แล้วนะแต่เพียงว่า ขนสีดำ โอ้อยากให้เห็นจังเลย เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งสองตัวมีสองตัวสามตัวมีหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ตัวไวมากผมนึกว่าตัวเท่าเหรียญสิบ เพราะว่าช่วงก่อนอาจจะโอ้ตัวเร็ว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเขาถ้าพ่อ แม่เขาเนี่ยมากินอาหารตรงนี้เดี๋ยวเขาก็น่าจะพาไปกินด้วยก็คงจะ คุ้นเคยกัน เดี๋ยวถ้าเขามาเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะ